นักข่าวที่เคารพนะครับที่อนุเคราะห์นะครับในการวันนี้ที่ผมจะแถลงนะครับในการข้อเรียกร้องของชมรมสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้วนะครับในรูปแบบของจังหวัดนะครับแล้วนำส่งต่อในภาพรวม ข้อที่1นะครับที่พวกเรานั้นได้ประชุมแล้วเห็นพ้องต้องกันแล้วว่าแต่วันนี้นะครับเราจะเรียกร้องทั้งหมด4ข้อหลักคือเรื่องที่1เรื่องเงินเดือนประธานสภาและสมาชิกซึ่ง2มาตรฐานนะครับจากที่เรานั้นประธานสภาเงินเดือนเท่ากับผู้บริหารคือนายกเท่ากันมาโดยตลอดทุกยุคทุกสมัยแต่เมื่อมายุคของนายกรัฐมนตรีคือท่านอภิสิทธิ์เวชอาชีวะปรากฏว่าเงินเดือนนายกผู้บริหารรองนายกกระโดดขึ้นไป 100% นะครับประธานสภาขึ้น 10% ซึ่งลดหลั่นกันอย่างน่า ที่พวกเรานั้นยอมไม่ได้ซึ่งเสียศักดิ์ศรีอย่างรุนแรงนะครับคิดว่าพวกเรานั้นเรื่องเงินเราไม่ใส่ใจแต่คิดว่าศักดิ์ศรีพวกเราสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้วนั้นนะครับเราต้องปกป้องคือข้อที่1 2นะครับเรื่องค่าตอบแทนเลขาสภานะครับเลขาสภานั้นต้องทำงานหนักนะครับทำงานหนักมากแต่เงินเดือนเท่ากับสมาชิกนะครับผมอยากจะเรียกร้องให้เลขาสภานั้นมีเงินประจำตำแหน่ง 2,000 บาทนะครับ 2,000 บาทบวกกับเงินเดือนนะครับจากขณะนี้ 7,000 ให้เป็น 9,000 บาทนะครับข้อที่3เรื่องค่ารักษาพยาบาลซึ่งฝ่ายสภาของเรานั้นนะครับโดนเอาเปรียบอยู่ตลอดเวลาคือนะครับพวกเรานั้นไม่มีค่ารักษาพยาบาลเจ็บป่วยแต่ละทีครับถ้าอุบัติเหตุก็ต้องไปใช้พรบเหมือนคนทั่วไปนะครับเจ็บป่วยทีก็บัตร รักษาทุกโรคซึ่งเปรียบเสมือนว่าพวกเรานั้นก็มีศักดิ์ศรีพี่น้องของเราเลือกพวกเรามานะครับมาเป็นสมาชิกอบต.ก็ถือว่าพวกเรานั้นมีศักดิ์ศรีเทียบเท่ากับคณะผู้บริหารเหมือนกันเรื่องที่4นะครับเรื่องตัดสิทธิ์ฝ่ายสภาซึ่งขณะนี้ผมทราบว่าคณะกรรมาธิการนั้นกำลังจะคิดแล้วนะครับตัดสิทธิ์นะครับ ฝ่ายสภาไม่ให้เข้าร่วมในการประชุมกจะไม่มีพวกเราแล้วครับตอนนี้ฝ่ายสภาปกติแล้วฝ่ายสภาฝ่ายนายกฝ่ายปลัดและ ผู้ทรงคุณวุฒินะครับ4ฝ่ายนี้จะประชุมร่วมในการบรรจุเจ้าหน้าที่นะครับเข้าออกในอบต.แต่ปรากฏว่าครั้งหน้านั้นอาจจะโดนตัดแล้วครับเพราะฉะนั้นในข้อนี้ผมจึงนำเรียนให้ทางคณะผู้นักข่าวนะครับได้เรียกร้องให้กับพวกกับผมด้วยนะเพราะว่าเรื่องแบบนี้ผมนั้นจะต้องรู้การเบิกจ่ายเงินในอบต.ซึ่งเข้าในกอแล้วนะครับหากว่าพวกผมไม่ได้เข้า ผมก็ไม่ทราบว่าเขาจะหมกเม็ดแบบไหนไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องทุจริตแต่เป็นเรื่องจริงที่พวกผมจะต้องออกมากระจายข่าวให้กับเพื่อนสมาชิกผมได้ทราบเมื่อกอเข้าประชุมแล้วก็จะเอาเรื่องต่างๆในเกี่ยวกับการประชุมกอนั้นออกมาแพร่กระจายผมเป็นห่วงว่าหากว่าพวกผมไม่ได้เข้าร่วม เรื่องต่างๆการบรรจุเจ้าหน้าที่เข้าอบต.นะครับการเบิกการย้ายต่างๆนั้นจะอึมครึมขึ้นไปเรื่อยๆโดยหลักเลยก็คือเรื่อง เงินโบนัสของเจ้าหน้าที่ซึ่งผมเป็นห่วงเพราะแต่ละจังหวัดนั้นมีค่าใช้จ่ายมากนะครับมากท่านไม่เชื่อท่านลองไปค้นดูได้เลยว่าเป็นยอดเงิน เป็นนับ10 ล้านครับ นะ10 ล้านยังน้อยเลยซ้ำไปนะกับเรื่องเงินโบนัสเจ้าหน้าที่หากว่าฝ่ายสภาไม่ได้เข้าไปนั่งก็ปรากฏว่าหากว่าเขาหัวกันภายในนะครับฝ่ายสภาไม่มีสิทธิ์รู้เลยนะครับทั้งที่ฝ่ายสภานี่เป็นคนอนุมัติเงินให้กับผู้บริหารนะครับไปบริหารงานอบตครับ4 ข้อหลักนะฮะ ให้ท่านนั้นอนุเคราะห์กับพวกกับผมด้วยครับขอบคุณครับ
ครับในตำแหน่งของเลขาสภาเห็นว่าจะมีการริดรอนไปให้ปลัดถูกต้องไหมครับเรื่องนี้มีที่มาอย่างไร
อันนี้นะครับมันเป็นเหตุผลชนี้ครับท่านไม่ใช่ว่าลิดรอนนะครับแต่มันไปโดยปริยายเพราะว่าสมาชิกในสภาไม่มีใครรับเนื่องจากเงินเดือนเท่ากันแต่เขาทำงานหนักกว่าจึงคนในสภาไม่มีใครรับพอไม่มีใครรับปั๊บตำแหน่งนี้ก็จะไม่มีใครเป็นเมื่อมีใครเป็นก็จะโยกไปที่ปลัดเหมือนเดิมนะครับปลัดก็จะมีเงิน สมทบเข้าไปคือเงินประจำตำแหน่งเขามีอยู่แล้วก็เงินเดือนค่าเลขาสภาไปอีก 7,000 บาทขณะนี้นะครับแต่ถ้าหากว่าสมาชิกเป็นก็ 7,000 เท่ากันทุกคนแต่ปลัดเป็นเขาบวกเข้าไปอีก 7,000 นะครับอันนี้ไม่ได้โดนลิดรอนแต่ว่ามันไปโดยปริยายนะครับไปโดยปริยายท่าน
นั่นหมายถึงว่า
คือว่าในผมจะกล่าวถึงช็อตแรกเลยครับที่สมัยของท่านนายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะฮะเงินเดือนของผู้บริหารคือนายกนะครับขึ้น 100% นะครับจากเงินเดือนเราเท่ากันอบต.ขนาดกลางนี้ 8,200 บาทนะครับนายก 8,200 บาทประธานสภา 8,200 บาทปรากฏว่านายกขึ้น 16,400 บาททันที นะครับอันนี้ผมสมมตินะฮะอบต.เราจะมีหลายขนาดเล็กกลางใหญ่ใหญ่ก็เงินเดือนจะเยอะไปแต่เขาทบเป็น 100% แต่ประธานสภาขึ้น 10% นะครับ 8,200 ก็ขึ้น 9,000 กว่าบาทนะครับซึ่งผมคิดว่ามันไม่เคยมีเลยฮะตั้งแต่จัดตั้งองค์การบริหารตำบลนั้นไม่เคยมีเช่นนี้มีรัฐบาลชุดของท่านอภิสิทธิ์เนี่ยที่ขึ้นแบบนี้นะครับผมก็ไม่ทราบว่าท่านเอาอะไรมาคิดเอาช็อตไหนมาคิดซึ่งพวกผมนั้นยอมไม่ได้ครับตรงนี้นะครับขอบคุณครับ
ครับมีอะไรจะฝาก ถึงท่านนายกยิ่งลักษณ์มั้งครับ
ครับสำหรับท่านนายกครับมีแน่ฮะตอนนี้4ข้อหลักที่ผมจะยื่นนะฮะตอนนี้ผมแถลงให้ท่านได้ทราบส่วน4ข้อหลักนี้ผมก็จะคงจะทำเป็นรูปเล่มเสร็จแล้วนะครับผมก็จะเอารวบรวมไปในระดับประเทศก็คือท่านนายกสมาคมเสร็จแล้วก็จะนำยื่นให้กับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและถึงท่านนายก ยิ่งลักษณ์นะครับในโอกาสต่อไปนะครับเพราะฉะนั้น4ข้อหลักนี้เราก็คงจะเรียกร้องไปก่อนนะครับขอบคุณครับ
ถ้าเกิดไม่ได้การอนุมัติครั้งนี้จะทำอย่างไร
ครับถ้าหากว่าไม่ได้การในครั้งนี้พวกผมก็บอกแล้วนะครับว่าชาวอบต.สมาชิกอบต.ของเราทุกคนนั้นรักความสันตินะครับเราก็จะยื่นหนังสือแล้วก็ รอฟังคำตอบหากว่ายังไม่ได้คำตอบเท่าที่ควรเราก็คงจะขอเข้าพบนะครับแต่จะเข้าพบแบบสงบนะครับแบบไปเยี่ยมเยียนและทวงถามท่านครับ
โอเคครับ
ครับขอบคุณ